นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
Okay, are you ready? Well, baby, put it yours. Block it, put it up like that. Block it, block it, block it.
มาแล้วครับมาแล้วกับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่จำหน่ายขายแก้วมังกรภูเรือ มาแล้วครับ มาถึงหน้าบ้านท่านแล้วแก้วมังกรภูเรือหวานหวานสดสดใหม่ๆ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
ขายกันในราคาถูกๆ เพียง 4 กิโล 50 บาท 4 กิโล 50 บาท 4 กิโล 50 บาท 9 กิโล 100 บาท 9 กิโล 100 บาท 9 กิโล 100 บาทเท่านั้นแก้วมังกรภูเรือ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
สดสดหวานหวานมาถึงหน้าบ้านท่านแล้ว ด้านหน้าด้านใน ด้านซ้ายด้านขวา ได้ยินเสียงนี้แล้ว ยกมือด่ากวักมือเรียกกันได้เลยนะครับ เชิญครับ เชิญครับกับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่จำหน่าย
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
ขายแก้วมังกรภูเรือมาแล้วครับ